สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่ง Surprised Farmer นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่ถามกันมาเยอะและถามกันมาบ่อยนะครับ ว่าเมล็ดกระท่อมหนึ่งถุงมีกี่เมล็ด เอ่อ มีกี่เมล็ดนี่ตอบยากมากเลยนะครับ เพราะว่าเมล็ดมันเล็กมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นขีดขีด เห็นไหมครับ ขีดขีดนั้นคือเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ในถุงหกคูณแปดนะครับ จำหน่ายอยู่ที่ถุงละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ก็เอ่อก็เลยทดลองเพาะนะครับว่ามันงอกมา ถุงหนึ่งมันเอ่อจะจะตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งครับว่าถุงหนึ่งจะงอกมากี่ต้นนะครับ นี่ครับดูครับ อันนี้แค่หนึ่งถุงเท่านั้นนะครับ สองตะกร้าเท่านั้นนะครับหนึ่งถุง หนึ่งถุงหกคูณแปดนี้นะครับ ดูครับ งอกมากี่ต้นนะครับ นับไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สองตะกร้าเลยนะครับ อันนี้ก็มาลอง อ่าเพาะ ให้ดูกันให้เห็นจะๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือต้นกล้าทั้งนั้นเลยนะครับ เขียวๆเนี่ย อันนี้ต้นใหญ่ๆนี่วัชพืชนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ครับดูนี่เลยครับ เข้าใจตรงกันเลยนะครับ หนึ่งถุงไม่สามารถนับเมล็ดได้นะครับ เพราะว่าเมล็ดมันเยอะมาก แล้วก็ต้นกล้าที่งอกมานะครับ ก็ดูเลยนะครับ นี่ครับหนึ่งตะกร้า สองตะกร้านะครับ อันนี้ใช้หนึ่งถุงนะครับ สองตะกร้านี้นะครับ ใช้หนึ่งถุง หนึ่งถุงนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมสั่งไปเพาะกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเขา ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ